อัปเดตราคาข้าวไทย ราคาข้าวเปลือกไทยล่าสุดวันนี้ ข้าวเปลือกเจ้า 5% ข้าวเปลือกหอมปทุม ข้าวเปลือกเหนียวนาปัง ข้าวเปลือกเหนียวกอขอ6ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกรวม ราคาบาทต่อตัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามข่าวสารนะครับ อัปเดตราคาข้าวไทย ราคาข้าวเปลือกไทยแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งทำการอัปเดตข้อมูลล่าสุดในวันนี้ ราคาล่าสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างแล้ว ไปติดตามรับชมรับฟังนะครับ ตามตารางสรุปราคาข้าวเปลือกแต่ละชนิด ตามนี้ได้เลยครับ เรามาดูตารางอัปเดตราคาข้าวเปลือกไทยล่าสุดนะครับสำหรับข้าวเปลือกเจ้า 5% ความชื้นที่ 15% นะครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ มีจังหวัดอะไรกันบ้าง ราคาบาทต่อตันนะครับ รับซื้อที่เท่าไหร่ และส่วนต่างนะครับ จะคงที่หรือบวกเพิ่มหรือลดลงนะครับ เราไปดูทีละจังหวัดกันเลยครับ สำหรับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ราคาบาทต่อตันรับซื้อจะอยู่ที่นะครับ 9,400 บาทจนถึง 9,600 บาทนะครับสำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีกนะครับ 100 บาทนั่นเองครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,700 บาท ส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัว จังหวัดชัยนาทนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,300 บาทจนถึง 9,500 บาท ส่วนต่างยังคงตัวเช่นเดียวกันครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาท จนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 100 บาท จังหวัดนนทบุรีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาทนะครับ จนถึง 9,500 บาท ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 100 บาท จังหวัดนครปฐมนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาท จนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัว และจังหวัดปทุมธานีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาท จนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 200 บาท จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,200 บาท จนถึง 9,300 บาท ส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดียวกันครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,200 บาท จนถึง 9,300 บาท สำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ สุพรรณบุรีนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาทจนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างราคายังคงตัวครับอยุธยานะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,500 บาทจนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ จังหวัดราชบุรีนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาทจนถึง 9,500 บาท ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 100 บาท จังหวัดกำแพงเพชรนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,100 บาทจนถึง 9,200 บาท ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับนครสวรรค์นะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาท ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 200 บาทสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,500 บาทจนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างนะครับราคายังคงตัว เพชรบูรณ์นะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,400 บาทจนถึง 9,500 บาท ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 100 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,500 บาทจนถึง 9,600 บาท ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 300 บาท จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสงขลาพัทลุง ราคาบาทต่อตันนะครับจะอยู่ที่ 9,100 บาทจนถึง 9,300 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับปรับลดลงอยู่ 100 บาทครับ เรามาดูในส่วนของข้าวเปลือกรวมกันบ้างนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 9,300 บาทจนถึง 9,500 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 300 บาท ในส่วนของข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ราคาบาทต่อตันนะครับ ซื้อขายจะอยู่ที่ 12,400 บาท จนถึง 12,800 บาท ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 200 บาท จังหวัดชัยนาทนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 11,800 บาท จนถึง 12,300 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัว จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 11,800 บาท จนถึง 12,000 บาท ส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ เรามาดูในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ความชื้นที่ 15% จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับสำหรับส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ บุรีรัมย์นะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 14,800 บาท จนถึง 15,200 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก 200 บาท นครราชสีมานะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 13,500 บาท จนถึง 15,000 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวร้อยเอ็ดนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 13,800 บาท จนถึง 14,800 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 300 บาท ขอนแก่นนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 15,000 บาทจนถึง 16,500 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาท ยโสธรนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 16,000 บาทจนถึง 16,500 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาท จังหวัดอุดรธานีนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 14,500 บาทจนถึง 15,800 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาท สุรินทร์นะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 14,500 บาทจนถึง 15,000 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาท ศรีสะเกษนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 16,500 บาทจนถึง 16,800 บาท ในส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาท จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 13,500 บาทจนถึง 14,500 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 500 บาทนั่นเองครับ มาดูในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวนะครับกข6จังหวัดอุดรธานีนะครับราคาขายบาทต่อตันนะครับจะอยู่ที่ 9,500 บาทจนถึง 11,000 บาทนะครับส่วนต่างบวกเพิ่มอีก 200 บาท จังหวัดขอนแก่นนะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 10,200 บาทนะครับจนถึง 11,000 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 100 บาท สำหรับข้าวเปลือกเหนียวนาปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับราคาบาทต่อตันจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับจนถึง 12,000 บาทสำหรับส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 200 บาทนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับราคาซื้อขายข้าวเปลือกในแต่ละพื้นที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ขายข้าวกันได้ราคาตามนี้หรือเปล่าครับแต่ละพื้นที่นะครับราคาขายที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วพิมพ์ราคามาได้นะครับในแต่ละพื้นที่ของทุกคนแจ้งให้ทราบกันด้วยนะครับ ทางเราจะอัปเดตราคาข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างสม่ำเสมอนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ